สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร คุซาจิชิ ยาจิรุเนาะก็ร่างนี้เขาจะเป็นร่างจากสงครามเลือดพันปีนะ โดยร่างนี้เขาก็เพิ่งอัพขึ้นดาวแดงได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าตัวเขาอัพขึ้นดาวแดงแล้วเป็นยังไงเนาะ ในร่างนี้เขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตสังหารเอสปาดาเนาะลิงก์ของเขาก็จะเป็นในเรื่องของลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราทำขึ้นดาวแดงได้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มลิงก์ตรงนี้มาอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อข้ามฉากเนาะ เขาก็จะฮิวเลือดให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของช่องเนาะถ้าเรามีเขาช่องเดียวเราก็จะใส่เป็น พลังกดดันวิญญาณเนาะมันก็เป็นสาย skill แล้วก็ถ้ามีช่องที่สองเราก็จะใส่เป็น critical ช่องที่สามเป็นพลังโจมตีช่องที่สี่เนี่ยจะใส่เป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่ารีให้ได้พลังป้องกันหรือไม่ก็ critical จะดีที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปใช้เป็นลิงก์เนี่ยก็แนะนำว่ารีให้ได้พลังกดดันวิญญาณจะดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนาะก็การโจมตีของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรือท่าไม้ตายเนี่ยเขาไม่มีสถานะอะไรเนาะ อ่ะ ability ของเขาก็จะมีในเรื่องเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของท่าไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์ของเขาเนาะเมื่อเขาเลือดเต็ม เขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเข้าผ่านฉากเขาจะฮิวเลือดได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็นี่ก็ลิงก์เหมือนกันเนาะ แล้วก็เพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการโจมตีปกติเขาจะกว้างขึ้นเนาะแต่ว่าเขาเป็นสาย skill ก็ไม่ได้ดูมีประโยชน์ขนาดนั้นเนาะ แล้วก็เพิ่มฮิตท่าไม้ตายให้หนึ่งฮิตก็คือท่าไม้ตายเขาจะ แรงขึ้นเนาะ แล้วก็มีเรื่องของลดค่าป้องกันด้วยนะเมื่อกดใช้ท่าไม้ตายก็จะลดค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินอีกหนึ่งครั้งเนาะก็ ability เขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของเอ่อของเนาะ accessory เนี่ยเขาเป็นสาย skill เพราะฉะนั้นเราก็แน่นอนว่า เราก็ต้องเน้นเป็นพวก อย่างลูกบอล ถ้ามีมุดดินเนาะเราอาจจะใส่ตีมุดดินไป ใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้เนาะแต่ จะไม่ใส่ก็ได้นี่แล้วแต่ หรือเราจะใส่เป็นพวกลูกบอลกะโหลกไปก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะใส่ถ้ามีถ้วยบดชาเนาะก็ใส่ไปแต่ถ้าไม่มีก็พวกตารองหัวหน้า หรือว่าจะใส่เป็นหมวกก็ได้เนาะ ตีมุดดินเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ่อดันมีหรือเปล่านะงั้นเราใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันใส่เป็นหมวกเพิ่มท่าไม้ตายแล้วก็ลูกบอลกะโหลกไปก่อน ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราไม่ได้ทำคำเอ่อน้ำหอมเนาะ เราจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราจะเอาแบบให้ดีๆเราก็ใส่ให้ตรงสีไปเลยก็ได้ อันนี้เราขี้เกียจหาเนาะเราก็จะเลือกเป็นสีเดียวกันแต่มันไม่ได้โบนัสอะไรเนาะ เราก็จะใส่เป็นลด cooldown สิบสี่ สิบสี่แล้วก็มีลด cooldown สิบสองเนาะ แค่นี้เลยละกันเอาแบบ ลด cooldown เป็นหลัก แล้วเดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมกันดูว่าเขาเป็นยังไงเนาะ ก็เราลงได้แค่น้ำหอมเล็กนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพ น้ำหอมเข้ามานะเราจะลงน้ำหอมใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ใส่ตัวเพิ่ม drop ไปสักหน่อยละกันถึงจะลงแค่ใบเดียวก็ตาม ก็จะมีฮิซึกายะมีฮินาโมริอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เอา partner ไม่เอาเพื่อน ไปลองดูยังไม่เคยตั้งแต่ต้องบอกก่อนนะว่าก็เรายังไม่เคยได้ไม่ได้เคยเอาเขามาใช้มาก่อนเลยไม่ว่าจะในไหนก็ตาม เดี๋ยวลองลองดู ขอเคลียร์มอนสักครู่นะ น่าจะใช้เวลาในการเคลียร์สักพักนะ อันนี้เราไม่ได้อัพอะไรมาเลยเนาะมันอาจจะช้านิดหนึ่ง แล้วเลื่อนลด เลื่อนลดตีเบาลงด้วย เพราะว่าเขามี ability เรื่องแบบเลือดเต็มเนาะเราไม่ควรให้เลือดเขาลดแต่มันก็ลดไปแล้ว ตัวสุดท้ายยังยังมี รู้สึกว่ามอนค่อนข้างเยอะนะรอบแบบ ยาวเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค กว่าจะหมด อ่าเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติก่อนเนาะ เพราะการโจมตีปกติเขาเป็นสี่จังหวะ ค่อนข้างไม่เร็วเท่าไหร่เนาะตัวเนี้ยหนึ่งมัน มันมีเหมือนกระโดด กระทืบ ด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาดู skill เนาะ skill เนี่ย ท่าที่หนึ่งเนาะก็เป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็โจมตีไปด้วยมันจะเป็นสองจังหวะเนาะ สังเกตว่ามันจะมีหนึ่ง หนึ่งและสอง ซึ่งมันใช้ค่อนข้างยากเหมือนกัน <laughs> จากการที่ใช้เมื่อกี้เนาะ มันจะแบบเป็นเนี่ยหนึ่งแล้วก็สอง skill สองก็ พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทำ damage เนาะ เราจะมีเหมือนปล่อยเป็นคลื่น ออกไปอีกสามแฉกเนาะ ซึ่งมันก็เหมือนแบบทำให้ damage ของเขามันกระจายไปเยอะ มันเลยดูไม่แรงเนาะ ส่วนท่าสามเนี่ยเป็นท่าเต็มจอ แต่ว่าก็เป็นท่าเต็มจอที่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามัน อันนี้ในมุมเรานะ เรารู้สึกว่ามันแบบต้องรอสองจังหวะ แล้วมันก็ช้า มันต้องแบบเหมือนหนึ่งแล้วก็สอง รอฟันอีกทีหนึ่ง เราจะกด cancel อะไรเงี้ยไม่น่าได้ เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูอีกรอบว่าเป็นไง อ่ะ ก็เขามีฮิวเลือด เนี่ยถ้าสองเขามันดูไม่ค่อยแรงเนาะ ถ้าสองบางตัวละครเนี่ยมันจะแรงกว่า เนี่ยเห็นไหมมัน ถ้าสามเนี่ยมันจะมีสองจังหวะอย่างที่บอก ถ้าหนึ่งคือถ้าเขาเป็นสองจังหวะหมดเลยอะ คือถ้าหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีหนึ่งมีสองเนี่ยสองก็คือเป็นถ้าสองเนี่ยที่เป็นสองจังหวะก็คือ จังหวะแรกพุ่งไปแล้ว แล้วก็ต้องมีเหมือนเป็นคลื่นอีกทีหนึ่ง ถ้าสามก็เนี่ยหนึ่งแล้วก็สองเหมือนกัน ก็ skill ของเขาถือว่า ในมุมเราเลยนะ ไม่ดี บางคนอาจจะก็เอ้ยก็ไม่แย่นะพี่อะไรเงี้ย แต่ว่ามันใช้ยากไปหน่อย เนี่ยมันต้องรอสองนะไม่งั้น damage เขาได้รับไม่ครบอะไรเงี้ย ถ้าเรากด cancel ไปก่อนเนี่ย มันก็โดนแค่จังหวะเดียวหมดเลยไง เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย จังหวะสามที่ฟันเนี่ย ถ้าเราไปกดหลบก่อนเนี่ย ไม่โดน เราต้องรอจนมันครบ ก่อนเราถึงจะแบบ แดชได้เนาะ เนี่ย เราเลยรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางคนก็บอกอาจจะเออมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่า ถ้าเอามาเล่นจริงๆอ่ะ ก็คงแบบรู้สึกว่ามันช้า มันดูเล่นยากขึ้น เพราะเหมือนแบบเขาไม่สามารถโจมตีในหนึ่งทีแล้วตาย ถ้าเราแบบเราแบบบังเอิญจะหลบอย่างเงี้ย อย่างขนาดท่าสามเขายังไม่สามารถแบบ ทำให้มอนตายได้ในครั้งเดียวเนี่ย มันก็ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมันต้องสองจังหวะ ไม่งั้นมันได้รับไม่ครบ มันใช้ยากอยู่เหมือนกัน เพราะเราต้องรอ คือเขาเป็นท่าแบบสองจังหวะหมดเลยอะ แม้แต่ท่าสามก็ด้วยอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าใช้ค่อนข้างแบบดูยุ่งยากไปหน่อย เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขาเนาะว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขามีเรื่องเพิ่มฮิตด้วยเนาะ
出ておいで。
น่าจะแรง
散歩拳銃。せーの、へいへいへい。
อ่ะแล้วเราก็มีใส่เรื่องของเพิ่มท่าไม้ตายมาด้วยเนาะ
私の剣はね、
แล้วก็
招きこの剣なの。
ตัวเขาเองเพิ่มฮิตท่าไม้ตายด้วยหนึ่งฮิต ก็จะแรงกว่าพวกตัวที่ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ท่าไม้ตายเขาเนี่ยแรงอยู่ละ ใช้ได้เนาะ แต่ว่า skill ก็อย่างที่เห็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยเนาะ เขาเป็นสังหารเอสปาดาเนาะ ที่เขาดูตีเบาไปด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าอ่ะเขาไม่ได้สังหารเนาะ เขาสังหารบอสอย่างเดียว เพราะมันอาจจะ ดูเบาไปหน่อย แต่ถ้าเป็นสังหารเอสปาดาสีแดงเหมือนกับเขาเนี่ย ลูเคียอย่างเงี้ยดีกว่าแน่นอน ลูเคียร่างร่างเนี่ยที่โตที่เป็นหัวหน้าหน่วยแล้วเนี่ย ร่างนี้เนี่ยจะเหมือนกับยาจิรุแบบทั้งสังกัดทั้งสังหารอะไรเงี้ยระยะการตีอะไรคือมันค่อนข้างเหมือนกันหมดเลย ลูเคียตัวนี้ดีกว่าแบบยังเห็นได้ชัดเนาะ ถ้าใคร เอ่อมีมีลูเคียตัวนี้จะรู้เนาะว่ามันดีกว่าแน่นอน ทั้งในเรื่องของ skill หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันดีกว่า ถึงเขาจะ up ขึ้นดาวแดงมามันก็ยัง ไม่ได้แบบดีขึ้นแบบ เยอะเนาะ เพราะว่าด้วย gameplay ที่เขาออกมาแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำมาดีมากด้วย มันก็เลย ถึงขึ้นดาวแดงเพิ่ม ability อะไรต่างๆ มันก็ยังสู้ลูเคียอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ ก็ในมุมเราแล้วว่าลูเคียตัวนี้ยังดีกว่าเยอะ แล้วเขาก็สังหารได้สองเผ่าเนาะ มันก็ดีกว่าแน่นอน ลิงก์ทั้งในเรื่องของแบบเนี่ย ability ต่างๆ เขาทำออกมาได้ดีกว่าเนาะ เขาแค่จะถ้าไม่ตายอาจจะแรงไม่เท่าแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ก็สำหรับตัวนี้เนาะ ตอนนี้ ก็ในช่วงที่เราอัดนะ มันก็จะมีขายเป็นแพ็คอยู่ กดผิด มันจะมีขายเป็นแพ็คอยู่ตรงนี้ สำหรับคนที่อยากได้เนาะ ก็สามารถมา ดูตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ถ้าเราอยากได้เราก็สามารถมากด ดูในร้านค้าตรงนี้เพื่อแบบเออซื้อ ก็ได้ หรือ ในวันที่เราอัดเนาะ ตู้ เขาจะเป็นหลังตู้ของนานาโอะ ริเย่ แล้วก็เกรมมี่เนาะ เขาจะอยู่หลังตู้ ก็คือตรงนี้ ก็ถ้าเกิดบางคนกดตู้นี้แล้วบังเอิญได้เขามาก็เอาไปลองเล่นดูก็ได้เนาะ มันก็สามารถหาได้จากตรงนี้เหมือนกันเนาะสำหรับณช่วงนี้เนาะ ตู้นี้มันก็อยู่จนถึงเนี่ยปีหน้า เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถมากดจากตู้นี้หรือซื้อเอาก็ได้เนาะเผื่อกดจากตู้ก็ไม่ออกอะไรเงี้ย เราอยากได้จริงๆ เช่นชอบตัวยาจิรุตัวนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ในมุมเราเนาะ เราสรุปเลยแล้วกันนะ เอ่อ ถ้าเอาไปเล่นเราไม่เอาไปเล่นนะ เราคงเอามาเป็นลิงก์มากกว่า ด้วยความที่แบบอ่ะ skill เขามันไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ในความรู้สึกเรา เรารู้สึกใช้แล้วเราแบบ มันใช้ลำบากอะ เราก็เลยมองว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ จะมาเล่นเอง หรือบางคนอาชื่นชอบก็อาจจะโอเคเนาะ แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสู้ตัวอื่นเนาะ ใช้ตัวอื่นน่าจะดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ก็หลักๆเขาเนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้ในการไปเป็นลิงก์เนาะ เพราะว่าพอขึ้นดาวแดงเขาก็มีลิงก์สองอย่างเนาะ แล้วก็เรื่องของสังหารเอสปาด้าเนี่ยมันก็ถ้าเรามีตัวอื่นที่ดีกว่าเราก็คงใช้ตัวอื่นอยู่แล้ว แต่บางทีอาจจะเอาเอาไว้ใช้ในหอคอยก็ก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นสังหารเอสปาด้าอะไรเงี้ย มันก็ยังใช้ได้หอคอยได้อยู่ แต่ถ้าถามว่าให้เอาไปลงกิลเนี่ย มุมเรานะ เราว่าไม่ work เท่าไหร่ ถึงท่าไม้ตายเขาจะแรงเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอื่นๆ อย่างพวกท่า skill เขาเนาะ มันเป็นท่าสองจังหวะหมดเลย เราต้องเหมือนแบบกดแล้วเราต้องรอเพื่อให้ skill เขาใช้จนครบ เพื่อให้มอนโดน damage ครบเนี่ย มันค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เพราะแบบบางทีเราจะหลบหรืออะไรเงี้ย เราก็เหมือนไป cancel ท่าเขา เขาก็จะทำให้โดน damage ไม่ครบ มันก็จะไม่แรงเนาะ แต่ถ้าไม้ตายเขาเนี่ยจะแรงอยู่ เพราะว่าเขามีทั้งเรื่องลดค่าป้องกัน แล้วก็มีเพิ่มฮิตของท่าไม้ตายเนาะ ท่าไม้ตายเขาจะแรง แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ เราว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเน้นใช้เป็นลิงก์มากกว่าที่จะเอาไปเล่นเองเนาะ ก็สำหรับ <laughs> สำสำหรับเนาะสำหรับสำหรับยาจิรุตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน บาย